ว้า ปลาของเราเยอะจังเลยค่ะวันนี้ค่ะ ได้หลายปลาเลย มีปลาสลิดมั้งนี่ ปลาสลิด ปลาตะเพียน อุ้ยได้เยอะอยู่นะ เอาแค่นี้ก็พอละค่ะมื้อนี้ เฮ็ดหยังกินดีเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดก่อนนะคะ ปลาสลิดของเฮาค่ะ นี่เสร็จแล้ว ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลาสลิดไข่ค่ะ กำลังไข่เป็นสีเหลืองเลย สงสัยสิบ่ได้ตากแดดดอกค่ะ สิเอามาทอดเลยค่ะ หมักด้วยเกลือ จักหน่อยก็สิทอดเลยค่ะ นี่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการทอดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ นี่ทอดเสร็จแล้วค่ะ มันก็น่ากินอยู่ ถึงสิบ่ได้ตากแดดมันก็สิหนา มันก็น่ากินอยู่ค่ะ นี่ กินกับน้ำพริกน้ำปลาข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรานะคะ ดูสีสัน น่ากินอยู่ สีเหลืองๆสิเป็นไข่ของเขาเด้ค่ะนี่ เขากำลังไข่ ปลาสลิดของเราโตยังบ่ทันใหญ่ปานใดค่ะ นี่มีแต่ไข่เลย ถ้าได้เอาไปตากแดดสักแดดหนึ่งนี่ถ้าจะน่ากินมากเลย อันนี้ทำสดๆเลยนะคะ เฮ็ดสดๆเลย คนใส่หมักใส่น้ำเกลือ น่ากินมากเลยค่ะ ทอดปลาสลิดของเฮาจ้า